ก็มาเจอกับปอง Channel หรือว่าฟังอนุบาลชุมแพอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราก็จะมาบอกว่าเราจะไม่ได้ทำคลิปประมาณ 2 วันนะคะ ก็คือวันนี้แต่วันนี้ก็ทำอันนี้นะก็คือจะไปบ้านแม่นะคะ ที่บ้านฝางมันก็อาจจะไกลอยู่ไปประมาณ 2 วันวันอาทิตย์ก็กลับแล้วจะทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะดูคลิปของเรานะคะ ก็มาดูในคลิปในเครื่องอนุบาลชุมแพ4ก็ได้นะคะ ไม่ต้องดูอนุบาล1ก็ได้นะ ก็ไปดูอนุบาลชุมแพ4หรืออนุบาลชุมแพ2ก็ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีหรือมีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราจะพยายามลงคลิปอนุบาลชุมแพ4นะคะ ก็จะพยายามลงเนาะคือว่าเราจะต้องไปบ้านแม่นะไง ก็คือเป็นวันแม่เราจะได้ไปไหว้แม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาอนุบาลชุมแพไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บ